สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่รายการ เค ยู ยู Channel ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเล่น Minecraft ในโหมดเอาชีวิตรอดแบบหนึ่งหนึ่งนะครับ กับคุณ Rocky Cool นะครับ ขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอเสียงนะครับ ขอเสียงใหม่ครับ
สวัสดี
โอโอเคครับ เหมือนจะเมาเมานะครับ เออ แต่ช่างมันเถอะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ต้อง save เลยครับขี้เกียจเข้าใหม่ครับ not now ไปเลยครับ ไม่ต้องอัปเดตครับ อื้อหือแสงเนี่ย
อืม
เข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลย
เอออยู่ไหนอะครับเนี่ย อยู่ไหนครับ
โย่มองอยู่ดิมองอยู่ดิ อยู่บนหัวคุณอะ
ไหน อ๋อ เจอแล้วครับ เออ เฮ้ย ทำไมตีไม่ได้ ปล่อยตีดิ ตีได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยว
ของเตียงไหนเนี่ย
อ๋อรู้ละ ลืมไป โอเค ตีได้ละ อ่า เราไปเริ่มมาเลยนะครับ มาเริ่มตัดไม้ก่อนเลย
ได้
โอ้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> คนตีวิ่งไปนู่นแล้วครับ
แต่เราไม่ได้พูดนะกินข้าวเลยว่า
อ๋อ
ง่วง ง่วงง่วงง่วง
อื้อหือยังไม่สุดขอบเลย
ไม่ใช่พี่
<laughs>
ใจเย็นไม่มีนะ บ้านข้ามต้องชนะโกด้วยนะ
เออ โอ้ย
เฮ้ยมาถึงแล้วเจอเลยครับ อืม ไปสร้างบ้านแถวนี้ก่อนดีกว่าเนาะ
เออ
แล้วค่อยแยกย้ายตามหาเดี๋ยวขอเปิดเฟอร์นิเจอร์ก่อน
เวลามีแล้วก็ ตัดไม้ต่อนะครับ ชีวิตนี้ไม่ได้ตัดไม้ครับ ตัดไม่ได้ครับครับ
เกมเกม เดี๋ยวถ่ายเป็น part ดีกว่าเนาะคุณเก่งเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายเป็น part part ไปดีกว่าเนาะ
เออ ใช่ได้ โอเค
เพราะเพราะว่าถ้าเล่นแบบ part เดียวมันน่าจะนานอยู่นานมากเลยอะ
อ่าฮะ ใช่ พาละสามสี่นาทีก็พอ ห้าหกนาที
เอา part สักกี่นาทียี่สิบนาทีก็พอแล้วเนาะ
ยี่สิบนาทีไม่รู้ดิว่าโปรแกรมที่ข้าอัดอ่ะ มันจะถึงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นข้าเคยอัด มันแค่สิบนาทีเอง
ได้ part ละสิบนาทีก็ได้คุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวทำหลาย part แล้วมีเวลาเยอะ
<laughs> โอเคนะครับ
เวลาเยอะปิดเทอมแล้วน่าดีใจนะ
ครับปิดเทอมนะครับ
ยาวครับ สิบปีตัวเดียวศูนย์นะ
เออปอยได้ไปไอ้นี่ปะสีประชุมสี
ไม่ไม่ได้ไปเลยสักวัน
เอาไม่ได้ไปไง คิดว่าไป
ไม่ไปเองอ่ะ
ไปไปทุกวันเลย
มันแล้ววันนี้ไปปะ
ไม่ไป เขาหยุดตั้งแต่วันเนี้ย
แล้วก็หยุดเลย
เออหยุดเรื่อยๆเลย
โอ้สบายอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กเด็กเกเด็กเก ไข่เลย อยากได้กินไข่ก็ฟองหนึ่งตอนเรียนแม่ง มันสอบมันสอบไม่หมดแล้วแม่งก็ยังให้เลยนะ
<laughs>
มันมันอันนั้นเลยสอบ สอบไม่ครบแม่งก็ให้ศูนย์
เฮ้ยออกไปดิ เออ
ไปนะไป เดี๋ยวหาที่อยู่เล่นนะ ที่เก็บเนี่ย เจอคุณเก่งครับ
อ๋อ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินเสียงแกะครับ
เจอแกะ
โดด
อ่ะโด
เอ้ย นู่นไง
อ้าวแล้วกล่องครับอ่ะ
แกะ กล่องครับอยู่ที่ผมเนี่ย
เอามา
อ้าว
ลืมไหม นี่อยากได้ เก็บขนแกะไปด้วย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก อยู่ไหนวะ อืม
เอ้าครับผิด
ครับอะไรมาอีกอะ
ครับ จะครับที่ตัดไม้จะครับนั่นที่ไอ้นั่น
ขุด
อะไรนะ ไม่ใช่จะครับที่
รั่ว
พรวนดิน
อ๋อพรวนดิน เดี๋ยว
คุณเก่งครับผมมีอะไรจะให้คุณด้วยครับ มาดูมาดูผมมีอะไรให้คุณด้วยอือ
เฮ้ย เสกเหรอ
ไม่ได้เฟก
เอ้าเฮ้ยเหรอ
เออ
แล้วเอามาจากไหน
ไม่รู้ดิพอตื่นมาก็เข้าไปอยู่ในประตูนรกเลย
<laughs> เดี๋ยวนะ
เออ ประตูนรกกลางน้ำอ่ะ
แอะแอะ
อ้าว
เฮ้ยเจอนั่น
เจออะไร
เจอมัสลูม
ฮะ
ห้องเห็ดห้องเห็ดมัสลูม เห็นไหมอ่ะน้ำสีเขียวอ่ะน้ำขี้อ่ะ แล้วก็กระโดดไปน้ำขี้อ่ะบุ้ง ผมย่างน้ำขี้อ่ะ
โอ้ย
เอ้ยเจอนี่ด้วย
แกะจมน้ำแล้ว
เหมืองกาเว ลเอ้ยไม่ใช่กาเว
เก่งมากเพื่อน
ล
เอออาจจะมีเสียงน้องรบกวนหน่อยครับเพราะตอนนี้น้องนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยมองอยู่ได้ครับไม่รู้ว่า ไม่รู้จะมองไปทำเพื่ออะไรครับ
น้องบอก สักพักเดี๋ยวน้องก็จะเป็นคอรัสด้วย
ครับ อีกสักพัก
แทนเชียร์แค่ไทยคอรัส
อีกสักพักน้องก็จะมาแคสแทนผมครับ
น้ำจุ่ม คนจมน้ำแล้วเขาต้องตายแน่ๆเลย
แต่เสียงเสียงด้วย
กบอยู่ในน้ำ
แล้วเพื่อนเองอ่ะไอ้ที่แคสเกมมาเองอ่ะ โอ้ย
ยังยังไม่ออก
มีกบอยู่ในน้ำ
ตอนนั้นเสียง
มันใช่แบ็คปะ
แต่แล้วมันไม่
เหรอ
เริ่มมืดแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเราจะไปไหนกันอ่ะ
ห้องเห็ดห้องเห็ด
ฉันขอลาออก
ไปสร้างบ้านไปสร้างบ้าน
แล้ว
เราต้องสร้างบ้านใต้ดิน
ก็จะไปดู
สร้าง
ไปที่
อ้าว
ไปดูที่ได้ยังไง
เราจะสร้างอะไรน่ะ เนี่ย
คือคือตัวอะไรอ่ะ
เอ๋ได้ยินเสียงที่ตามมาปะ
ได้ยินดังมากเลย ดังกว่าที่เองพูดอีกอะ แล้วจะขุดไปทำไมวะเนี่ย เฮ้ยปอยแล้วจะขึ้นยังไง
นี่ไงฉลาดหน่อยฉลาดหน่อย
เอ้า แล้วจะขุดลงมาทำไม
ดินไง
<laughs> เฮ้ยอย่าตีดิ
บูกาวงกาเวล
โอ๊ยกระตุกกระตุก
ขุดไปเดี๋ยวเชื่อ
เฮ้ยน้ำท่วม น้ำท่วม
น้ำท่วมเล่นน้ำ
โอ้ย
มืดแล้วนะเนี่ย
โอเคครับ เริ่มมีหินแล้วครับ เฮ้ย เจอโค
ขุดเลยขุดเลยอย่าเอา
อ้าวไม่ใช่ ดูผิด
ปิดประตูก่อนนะ
เอ่อ part นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ